มาอัปเดตเจ้ากล่อง MEBAO เจ็ดศูนย์ห้า กันหน่อย ตามมาให้อีกได้ล็อตเดียวนะคะ สีละห้าใบเท่านั้นกับโปรของแถมจุกๆ จัดใบเดียวจบๆ นั่งได้นะคะ เป็นได้ทั้งเก้าอี้ เป็นได้ทั้งกล่อง เป็นได้ทั้งที่วางเบียร์ เป็นได้ทั้งที่วางคันเบ็ดให้คุณแล้ว พลาดไม่ได้แล้วนะคะ กับสามสีขายดีนะคะ มีทั้งหมดสามสีนะจ๊ะนะสีเขียวเทานะคะ ฟ้าเทานะคะ แล้วก็เขียวมิ้นท์อ่าสินค้าจะไปในกล่องของ MEBAO อย่างแท้จริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ สีเขียวมิ้นท์นี่ก็ดีนะ เป็นสี limited นะคะ เหมือนกับตัว Japan limited ส่วนสองสีใหม่นี้จะเป็นสีที่ออกแนวกันดั้มหน่อยนะคะ คนไทยก็จะชื่นชอบกันอ่าทุกใบจะมีของแถมให้จุกๆนะคะ มีที่ปักคันเบ็ดสีเดียวกับกล่องที่เราเลือก มีที่วางแก้วน้ำหรือที่วางกระป๋องเบียร์นะคะอ่ามาดูภายในกันนะคะ กล่องหูหิ้วแบบดีมีตัวล็อกอย่างดีนะคะ แน่นหนา มีระบบ safety lock นะคะอ่าเปิดมาชั้นแรกมีอะไร ชั้นแรกมีที่วางอุปกรณ์เล็กๆนะคะอ่าวางเหยื่อได้วางอุปกรณ์ได้ ชั้นที่สองอ่าตรงนี้อีกอย่างหนึ่งนะคะ กล่องเขาเนี่ยออกแบบมา ให้ตั้งแบบนี้ได้แน่ออกแบบมาแล้วนะ คิดมาแล้วนะ ให้ตั้งแบบนี้ได้ ตรงเนี้ยพอเราไปกางพื้นที่ราบๆเนี่ย ตรงเนี้ยมันก็ยังกลายเป็นโต๊ะได้อีกนะคะ เป็นที่วางเหยื่อที่วางอะไรไป อันนี้เป็นแผ่นโฟมที่แถมมาให้นะคะ ซื้อแยกอันละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ เอาไว้เกี่ยวเหยื่อนะแปะไว้ตรงนี้ได้ มีที่กั้นช่องมาให้ ข้างในกว้างนะคะ ใส่รอกได้สองถึงสามตัวนะคะอ่าใส่เอ็นใส่รอกใส่ของได้ค่อนข้างดีเลยนะคะพลาสติก เอ บี เอส อย่างดีนะคะอ่าราคาโปรเดิมนะคะล็อตสุดท้ายแล้วที่ยังแถมของแถมให้นะคะ ปกติ เจ็ดร้อยเก้าสิบ เนี่ย เป็นโปรเฉพาะกล่อง ไม่รวมอันนี้ ไม่รวมอันนี้ ไม่รวมอันข้างใน แต่วันนี้เรายังให้โปรเดิมนะคะ กับ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทไปเลย ของแถมจุกๆ มีทุกอันไปในกล่องแบบนี้ จัดด่วนนะคะ ที่ร้าน HaThaiFishing Sukhumvit แปดสิบห้า นะ